โรคปอดอักเสบหรือปอดบวม เป็นโรคติดเชื้อที่ปอด อาจเกิดได้จากเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส หรือเชื้อรา ซึ่งภาวะนี้จะส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของผู้ป่วย และหากปล่อยไว้เป็นเวลานาน ก็อาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพด้านอื่น ๆ ตามมา และในวันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็จะมาให้ความรู้ในการป้องกันการติดเชื้อในกระแสเลือด ที่เกิดจากโรคปอดอักเสบกันครับ
คือโรคปอดอักเสบหรือปอดบวมเนี่ยเป็นภาวะการติดเชื้อในมนุษย์นะฮะเป็นเหตุการตายที่พบบ่อยที่สุดด้วย โรคปอดอักเสบหรือเรียกว่าปอดบวมเนี่ย ส่วนใหญ่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะครับแล้วก็มีแบคทีเรียแล้วก็มีอื่นๆไวรัสที่พบบ่อยที่สุดก็คือไข้หวัดใหญ่รวมทั้งปัจจุบันนี้ที่เราพบกันคือโควิด -19 ด้วยนะครับส่วนการติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยตัวที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือนิวโมคอคคัสนะซึ่งเป็นปัญหาที่ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตมากที่สุดในการติดเชื้อแบคทีเรียที่เกิดจากปอดบวม คือปกติโรคปอดอักเสบเนี่ยถ้าเกิดจากไวรัสนะฮะมันพบบ่อยในเด็กก็ทำให้เด็กต้องนอนโรงพยาบาลในผู้ใหญ่ก็มีอยู่บ้างแต่ว่ามักจะไม่ค่อยรุนแรงเมื่อติดเชื้อไวรัสนะครับแต่การติดเชื้อแบคทีเรียโดยเฉพาะนิวโมคอคคัสเนี่ย ในผู้ป่วยบางรายโดยเฉพาะผู้ป่วยที่เด็กเล็กนะฮะผู้ป่วยสูงอายุผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานหัวใจนะฮะโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะโรคหอบหืดหรือว่าผู้ที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกันนะฮะหรือผู้ป่วยโรคเอดส์เนี่ยการติดเชื้อนิวโมคอคคัสเนี่ยทำให้มีความรุนแรงจนกระทั่งการติดเชื้อเข้าไปในกระแสโลหิตอย่างที่เราเรียกว่าการติดเชื้อในกระแสโลหิตภายหลังปอดบวม ต้องบอกกันว่าโรคปอดอักเสบหรือปอดบวมเนี่ยผู้ป่วยก็จะมีอาการด้วยไข้ไอต่อมาก็เสมหะก็จะเป็นหนองนะแล้วก็เริ่มมีการหอบเหนื่อยในผู้ป่วยที่มีการรุนแรงก็จะมีเชื้อแบคทีเรียเข้าไปในกระแสเลือดก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าภาวะช็อกแล้วก็เสียชีวิตไปได้ประมาณ 10-30% ปกติเมื่อผู้ป่วยติดเชื้อโรคปอดอักเสบหรือปอดบวมเนี่ยถ้าเป็นไวรัสนะฮะเราก็มียาบางตัวที่รักษาอย่างเช่นยารักษาไข้หวัดใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบคทีเรียเราก็มียาปฏิชีวนะนะฮะสมัยก่อนเราก็ใช้เพนิซิลลินอย่างที่รู้กันนะอย่างไรก็ตามปัจจุบันเนี่ยการดื้อยาของนิวโมคอคคัสต่อยาปฏิชีวนะเพนิซิลลินก็มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะปัญหาของการดื้อยาก็เป็นปัญหาอีกอันหนึ่งในการรักษาผู้ป่วย คือจริงๆอย่างที่เราบอกนะว่าผู้ที่เป็นปอดอักเสบหรือปอดบวมโดยเฉพาะผู้ที่มีอาการรุนแรงเนี่ยคือเด็กเล็กผู้สูงอายุอายุเกิน 65 ปีกลุ่มนี้ก็เป็นตามอายุแต่กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มซึ่งมีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวาน นะโรคหัวใจโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือว่าผู้ป่วยที่รับยากดภูมิคุ้มกันหรือผู้ป่วยติดเชื้อ HIV คนกลุ่มนี้จะต้องได้รับการรักษาโรคพื้นฐานได้อย่างดีเพราะว่าถ้าโรคพื้นฐานนี้สามารถควบคุมได้ก็สามารถลดอัตราการเกิดปอดบวมปอดอักเสบหรือลดอัตราการป่วยรุนแรงได้คือจริงๆเนี่ยโรคปอดอักเสบเกิดได้หลายอย่างปกติเนี่ยพบบ่อยในฤดูฝนเพราะเราเป็นหวัดกันบ่อยมีการติดเชื้อทางเดินหายใจบ่อยนะอันที่2ก็คือเป็นไข้หวัดใหญ่ นะถ้าเราติดเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่ติดเชื้อแบคทีเรียเข้าไปซ้ำนะดังนั้นก็เห็นว่าเราพยายามที่จะสนับสนุนให้มีการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงดังกล่าวผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวอย่างที่ว่านะครับอันที่3คือเราต้องรักษาร่างกายให้แข็งแรงนะก็คือการออกกำลังกายกินอาหารถูกสุขลักษณะนะอันสุดท้ายก็คือว่าปัจจุบันก็มีวัคซีนอีกชนิดหนึ่งเป็นวัคซีนป้องกันปอดบวมจากนิวโมคอคคัสนะวัคซีนตัวนี้ก็ ได้ผลพอสมควรในการป้องกันโรคปอดบวม แต่ที่มีความสำคัญมากกว่าคือ พบว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยสามารถป้องกันการติดเชื้อในกระแสโลหิตของเชื้อตัวนี้ได้ หมายถึงว่าถ้าฉีดวัคซีนตัวนี้ลดโอกาสการเกิดปอดบวมปอดอักเสบจากนิวโมคอคคัส ขณะเดียวกันก็สามารถป้องกันให้ผู้ป่วยนี่ไม่มีอาการรุนแรงอาการรุนแรงที่ว่าคือการที่เชื้อเข้ามาในกระแสโลหิตทำให้เสียชีวิตได้ เราจะเห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยมักจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว เช่นโรคหัวใจโรคปอดอุดกั้นโรคไตนะไตวายเรื้อรัง หรือบางคนก็ป่วยเป็นมะเร็งต้องรับยากดภูมิคุ้มกัน กลุ่มนี้มีความเสี่ยงในการเป็นโรคปอดอักเสบสูงอยู่แล้ว แล้วก็มีความเสี่ยงในการที่จะเป็น มีการติดเชื้อรุนแรงจนกระทั่งเชื้อแบคทีเรียเข้าไปในกระแสโลหิตได้ เราก็จึงสนับสนุนให้ ผู้ป่วยกลุ่มนี้นะฮะฉีดทั้งป้องกันไข้หวัดใหญ่ แล้วก็ฉีดทั้งป้องกันปอดบวมจากนิวโมคอคคัสด้วย คือวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดปอดอักเสบปอดบวมหรือไม่ติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยอันดับแรกคือต้องรักษาร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์นะออกกำลังกายทานอาหารถูกสุขลักษณะอันนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว อันที่2คือเรารู้ดีว่าการติดเชื้อปอดอักเสบปอดบวมหรือติดเชื้อรุนแรงเนี่ยมักจะพบในผู้ที่มีโรคประจำตัวนะเช่นโรคเบาหวานโรคไตการรับยากดภูมิคุ้มกันเป็นโรคมะเร็งท่านกลุ่มนี้ก็ต้องรักษาโรคพื้นฐานให้ดีนะเป็นเบาหวานก็ต้องคุมเบาหวานให้ดีนะโรคไตก็อาจจะต้องมีการล้างไตนะหรือว่าถ้าเป็นโรคมะเร็งก็ต้องระวังรักษาไม่มีการติดเชื้อที่ง่ายขึ้นนะครับขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีการฉีดวัคซีนป้องกันนะครับการฉีดวัคซีนป้องกันก็ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ก็ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ขณะเดียวกันก็มีวัคซีนป้องกันโรคปอดบวมนิวโมคอคคัสซึ่งจะสามารถลดการติดเชื้อปอดบวมจากเชื้อตัวนี้ได้ขณะเดียวกันถ้าท่านเป็นปอดบวมจากเชื้อตัวนี้ก็จะลดการป่วยรุนแรงคือการติดเชื้อในกระแสโลหิต ถ้าท่านมีอาการนะฮะไข้ไอเจ็บคอนะฮะหรือว่ามีไอหอบเหนื่อยเนี่ยท่านจำเป็นต้องพบแพทย์นะอาจจะไปปรึกษากับแพทย์ในโรงพยาบาลต่างๆได้นะฮะที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะฮะท่านสามารถมาพบแพทย์อายุรกรรมที่แผนกอายุรกรรม หรือในผู้ป่วยเด็กก็พบที่กุมารเวชกรรมนะอาคารพบรชั้น1โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
โรคปอดอักเสบนั้นเป็นอันตรายอย่างมาก หากผู้ป่วยที่มีอาการแล้วไม่รีบไปรักษา ก็จะส่งผลให้ปอดมีอาการอักเสบรุนแรง และติดเชื้อในกระแสเลือดได้ ดังนั้นหากพบว่ามีอาการผิดปกติ ควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจเช็คและรักษาโดยทันทีนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย